สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวแมสซี่ครับผม มื้อนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับช่างบิ้กนะครับมาแก้ปัญหานะครับ รถหางยกบ่ขึ้นนะครับรถหางยกบ่ขึ้นนะครับผม กะพอแล้วนะครับสาเหตุนะครับเกิดจากไฟเกินนะครับ ไฟเกินนะครับ ก็เลยได้พากันไล่เช็คระบบเบิ่งนะครับ ที่แรกว่าเป็นน้ำกล้องนะครับเป็นน้ำกล้องกับบ่แม่นนะครับเอากล้องมาเปลี่ยนแล้วก็บ่หายนะครับพอดีก็เลยไล่เบิ่งสายไฟนะครับพอดี มันช็อตนะครับมันช็อตกันนะครับสายไฟมันแบบใดล่ะมันช็อตนะครับ มันก็เลย เฮ็ดให้กระแสไฟมัน อันนี้โพดนะครับผม บอกง่ายๆก็มันเกินนั่นแหละมันก็เลย ยกหางบ่ได้นะครับ เลยพากันเขามาแก้ปัญหากันนะครับตอนนี้ก็เจอปัญหาแล้วแก้เรียบร้อยครับวันที่นี่ก็สิพากันมาลองครับผมวันนี้ สิพากันมาลองนะครับลองไถเบิ้งนะครับหลังจากที่ บ่ได้ใส่งานโดนนะครับเพิ่นก็บ่ได้แจ้งนะครับพอดีผมเขามาเยี่ยมลูกค้านะครับ ลูกค้าก็เลยเว้าปัญหาสู่ฟังผมก็เลย ให้ช่างมาแก้ปัญหาให้นะครับผม ก็จะได้ใส่งานกันเนาะรถจอดมันก็บ่แม่นนะครับใส่ยวดซื่อๆนะครับผม อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวช่างบิ้กเพิ่นก็จัดการ calibrate ได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ calibrate แล้วสิได้ไปลองนะครับ สิได้ไปลองกัน แต่ว่าผานนี่ก็อาจจะได้ เฮ็ดไหมนะครับผานนี่เพราะว่าลูกปืนรู้สึกว่าน่าจะ หลวมแล้วนะครับผมน่าจะหลวมแล้วนะครับ
ปานนี่มันบ่ดี
เอาผานแปดรถแม่
ปานแปด
ตอนนี้ก็บรรยากาศแรงๆนะครับบรรยากาศแรงๆ
ไปต้องยกข้างหน้าขึ้น
ตอนนี้ก็ว่าได้ตั้งหางนะครับ
ปรับให้ขึ้น
แต่ว่ารถเราก็มันแขนกลางมันปรับบ่ได้นะครับเดี๋ยวปรับขึ้นตั้งหนาจังหน่อย
ปรับหนาขึ้น
ลองครับโดยช่างบิ้กนะครับผมหรือว่ายุ่งยากเซอร์วิสของเฮานั่นเอง รถคันนี้จอดประมาณ มันจักเดือนกันแม่6 เดือน
ไปเที่ยง
พอดีลูกค้าบ่ได้แจ้งปัญหาเข้าไปนะครับ คันผมบ่เข้ามาเช็คมาเยี่ยมก็น่าจะ บ่ได้แก้ปัญหากันนะครับก็จอดโดน ที่นี่ก็เลย พากัน แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วครับไถจวดๆคือเก่านะครับบัดนี้ตามสไตล์แมสซี่ครับไถเบาเขาเลิก ไถแบบบ่มีคัดท้ายครับ
บ่ได้ไปใส่แหม บ่ได้ไปใส่สิได้
เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นจะเปลี่ยนผานใหม่อยู่นะครับผม
เอาผานนั่นเอาผานนั่นรถมาเลย แล้วตัวดี
เขาแล้วเขาแล้วแล้วว่าเขามือแล้ว ปัญหานี้ ช่างบิ๊กต้องเอิ้น อาจารย์วุฒิมาเลยนะครับผม เอิ้นอาจารย์วุฒิมาเบิ่งซอยนะครับ หางเท่าไหร่แม่หางหาหางหก หางมัน60,000กว่าครับ60,000กว่า
มันบ่ได้ใส่ดีเนาะนะมันนี่ละเย็น
นี่ครับเดี๋ยวเรามาสัมผัสหยุ่งยากเซอร์วิสนะครับ ยังได้สั่ง ปัญหานี่ครับ เส้นผมบางภูเขาวะหรือยังไง
โอ้เฮ็ดเล่นซื่อ
<laughs> มักเด้คำนี้ เฮ็ดเหรียญซื้อๆอาจารย์
ๆค่ำจังแล้ว
เฮ็ดให้มันคำซื่อๆวะเถอะ
อืม
นะครับ เฮ็ดให้มันคำซื่อๆเพิ่นว่า
หางเท่าไรกว่า60,000หรือ70,000
เดี๋ยวผมเช็คราคาให้แม่
เช็คราคาให้
เดี๋ยวขึ้นไปผมมีราคาอยู่ขึ้นรถราคามันอยู่รถ
เนี่ยเราได้อยู่
เทิร์นบ่ได้เหรอแม่ <laughs> อย่าให้เทิร์นถอจังผมสิไปขายใส่เนาะ
ของเราเนาะ
ครับ
เอาไปขายรถจำเนาะ รถกระทะไปจำนา เพิ่มได้เนาะ เพิ่มได้เนาะ
ครับ ถ้าเทิร์นได้ก็สิให้เทิร์นอยู่
ก็บอกตัว
ครับ
เป็นได้อยู่ครับแต่ราคามันสิบ่ได้กันนะ
<laughs>
เฮ็ดได้จังหน่อยก็เอา
นี่แหละครับเสียงสไตล์โกโบซีรีส์ครับ เดิมๆนี่ครับบ่ได้แต่งหยังแต่ว่าเทอร์โบก็ได้การอยู่
ใส่ดอกไม้อยู่นี่
โอ้ใส่ดอกไม้อยู่ คุมเซิงโดยอาจารย์วุฒิครับ อันนี้เพิ่นกำลังสอนใส่ระบบอัตโนมัติแมันบ่ช่างบิ๊ก เดี๋ยวเพิ่นก็สอนแนะนำการใช้งานไปในตัวเลยนะครับ ตอนนี้ ตัวแรงครับตัวนี้ตัวแรง เดี๋ยววันที่ 5นะครับแม่นบอกว่า วันที่5ที่5หรือที่5หรือที่6นี่แหละครับ เดี๋ยวเจอน้องเล็กครับ เดี๋ยวที่ไปครับนี่ละยุ่งยากเซอร์วิสนะครับ ไปอยู่บ่ <laughs> เพิ่นถามว่าไปน้ำไผ่เนาะข่อยบาดดี คุณละครับปลายทางนะครับผม
แก้วแก้ว
อำเภอมันจาคีรีนะครับ
แก้วแก้วสิไป
จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ส่งมอบ น้องน้อยครับ MF 4707 72 แรงม้านะครับ ปลายทางคุณละ ขอนแก่นนะครับผม ตอนนี้รอนะครับ รอเลิกรอย่ามรอรถพร้อมแล้วครับผม พอดีรถเขาประทันนะครับ ก็เลยได้เลื่อนลูกค้า เป็นเดือนหน้านะครับ ประมาณวันที่5ที่6แล้วครับผมคุยกันกับเพื่อนไว้เบื้องต้นนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจังใดก็ เดี๋ยวสิอัปเดตในเบื้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้งามขนาดครับพี่น้อง รถคันนี้ก็ที่เขา4 ปีแล้วครับ ที่เขา4 ปีแล้วนะครับผม ผานนี่แบบบ่มีคัดท้ายครับใส่บ่ได้มันมามันเย็นออก
แต่เมื่อไรก็ตามที่พอไปยังหลังถามไปตรงนี้ เป็นยังไง บาพอเนี่ย มันดียังไงตัวนี้แตกครับ หูตัวนี้ ถ้าหูตัวนี้แตกพอต้องเปลี่ยน
แนะนำการดูแลรักษานะครับผมการตั้งหางพร้อม
คันเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันหลายตังค์ครับ ก็ให้แตก ครับมันแตกมาหลายครั้งแล้ว
ห้อง ล่าง
อันพออยู่ตรงนี้มันโอเคแต่มือใดก็ตามที่มันเลื่อนเข้าไปอย่างสี่เด้ ไอ้ตัวนั้นมันลุกแล้วตัวนี้มันลุกเลื่อนเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นเนี่ย มันจะไปโดนครับไอ้เหยื่อในบาตัวนี้ที่หักครับ
นี่ครับ
อันนี้สำคัญครับนะครับมันเคยเจอมาแล้วนะครับไม่ได้บอกกันเนาะ เพราะนั้นเขาสิเสียตังค์แบบโอ้ยมานั่งปวดหัวอีกแล้วเสียตังค์อีกแล้วจริงๆนะครับผมเข้าใจแล้วครับ
นี่ครับ
ดามได้นะครับ
มันเป็น เสียบ่
ครับผมพอดามได้แต่ว่าดามอยู่ดีนะนะครับพอเห็นรอยโดนครับ เห็นรอยกินบ่ ตามหาครับ เนี่ยพอเห็นรอยมัน
นี่ครับโอ้ใบผานไม่ไหวอยู่แต่ว่าโค้งผานนี่
เนี่ยตัวนี้
ก็พอสมควรครับ
เห็นว่า นี่ยังดีมันถือหน่อยนะครับ คันพอร้อยประมาณพอปาดเนี่ย ร้อยเล็กตัวนี้มันไปถือเนี่ยครับมันถือกินออกไปเห็นปะ บางครั้งเนี่ย
ตัวนี้บ่มีฝาให้นะครับตัวนี้
ไอ้ตัวนี้เล็กตัวนี้มันแข็งกว่าตัวนี้มันไปงัดให้หูตัวแตก
ควบคุมระบบหางโดยระบบไฟฟ้านะครับ
เปลี่ยน
บางคนบ่เข้าใจก็
นะครับเพราะฉะนั้นพ่อไปเป็นของละ
อาจสิยุ่งยากจักหน่อยนะครับผม ยุ่งยากจักหน่อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ